ริ่มไลฟ์อย่างเป็นทางการนะคะ แต่ได้มาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ ใครๆก็พูดได้แค่เรียนแบบเป็น あなたもできるよあなたもできるよคุณเองก็ทำได้เช่นกันนะคะ ภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟสนับสนุนให้ใครก็ตามที่หลุดเข้ามาดูเซไตนะคะ สามารถพูดภาษาญี่ปุ่นแบบง่ายๆไปด้วยกัน ภาษาญี่ปุ่นมันยากทุกคน เพราะฉะนั้น อย่าไปเรียนมันเลย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรที่ยากเราก็อย่าไปต้องไปเรียนมันดิ เอาเรียนเฉพาะง่ายๆก็พอ เรียนที่แบบพอจะมีกำลังใจ เรียนที่แบบเรียนปุ๊บรู้ปั๊บเอาไปใช้ได้เลยอะไรประมาณนี้นะคะ เรียนแบบประยุกต์ใช้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่หลุดเข้ามาดูเซไตเนาะ เซไตสอนภาษาญี่ปุ่นในลักษณะของการท่องจำแล้วก็นำไปใช้จะไม่เน้นท่องเพื่อไปสอบนะจ๊ะทุกคน โอเค วันนี้นะคะ ปกติแล้วเซไตจะไลฟ์ทุกวันพุธกับเสาร์สองทุ่มนะคะ ปกติจะไลฟ์ทุกวันพุธและก็เสาร์สองทุ่มนะคะ แต่ว่าวันนี้ อืม มาพิเศษก็คือจะมาท่องคำศัพท์จากน้องปิ้งกุจังเล่มนี้นะ โอเค วันนี้ท่องอะไรดีเอ่ยทุกคน ท่องอะไรดี กลับไปดูที่โมกุจิ โมกุจิ ลืมคำศัพท์คำนี้หรือยัง โมกุจิ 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 ก็คือสิ่งสิ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนาะ เดี๋ยววันนี้เราท่องคำศัพท์อะไรดีเอ่ย อืม คำถามสำเร็จรูปไหม คำถามสำเร็จรูปหลังๆก็ไม่ค่อยได้แชร์ เดี๋ยวไปดูคำถามสำเร็จรูปเนาะว่าน่าสนใจแค่ไหน ไปดูคำถามสำเร็จรูป หรือจะเอาคำ คำ คำศัพท์ที่เกี่ยวกับตัวเลขเวลา เอาอะไรดี สี่ร้อยคำศัพท์พื้นฐาน อ่ะ เรามาดู สี่ร้อย คำศัพท์พื้นฐาน หน้าสามสิบ หน้าสามสิบนะ สี่ร้อย คำศัพท์พื้นฐานหน้า สังจือเพจิ สังจือเพจิ เวลาเรียกคำศัพท์ เอ่อ คำว่า อ่า เขาเรียกอะไรนะ หน้าเนาะ ให้เอาตัวเลขมาก่อน แล้วใส่คำว่า page ที่แปลว่าหน้าภาษาอังกฤษเข้าไปนะ หน้า สามสิบ ภาษาไทยจะกลายเป็น สามสิบ แล้วก็ page ตัว page ให้ออกเสียงเป็น page page นะ สังจือเพจ สังจือเพจ นะ สังจือเพจ นะคะ หน้านี้มีอะไรเอ่ย จะเป็น หนึ่งร้อย คำศัพท์พื้นฐาน อ่ะ อันนี้จะแบบรัวๆนะคะ รัวๆแบบว่าเท่าที่เสียงจะมีนะ เอารัวๆแบบเท่าที่เสียงมี เพราะฉะนั้นเซไตจะไม่อ่านภาษาไทย จะอ่านนิฮงโกดาเกะ นิฮงโกดาเกะโยมิมัส นิฮงโกดาเกะโยมิมัส これかわいいでしょน้องมกุมกุ มกุมกุจัง ตั้งชื่อเอง ชื่อมกุมกุนะ น้องเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ น้องเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ แต่น้องน่ารักมากเธอ ดูดิ かわいいでしょโอเค หนึ่งร้อยห้าสิบ คำศัพท์พื้นฐานนะคะ ใครที่อยู่กับเซตอนนี้นับนิ้วนะว่าฉันรู้คำศัพท์กี่คำ เริ่มจากหน้าแรกจะปีเท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ เริ่มจาก สี่สิบ คำแรก เดี๋ยวเอาทีละสิบนะ เอาทีละสิบนะ นับนิ้วนะ เอานิ้วขึ้นมาสิบนิ้วนะ ดูซิว่าตัวเองได้เท่าไหร่นะ เริ่มจากคำแรก โคเร โคเร それそれ ใครจำได้ให้นับนิ้วไว้นะว่าเราได้กี่คำนะ เดี๋ยวเราจะเอาเซตละสิบคำนะ เอาใหม่นะ これこれそれそれあれอืมあれあれไม่ใช่あれあれあれอ่ะแล้วก็どれどれอันสุดท้ายどのくらいどのくらいอันนี้เป็น question word นะคะ เป็น question word เป็นคำที่แสดงคำถามเนาะどれくらいどれくらいห้าคำแล้วนับนิ้วไว้นะ ดูซิว่าตัวเองได้เท่าไหร่นะ ต่อไปโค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 โซโกโซโกอาโซโกอาโซโกโดโกโดโกแล้วก็โดโกเดโดโกเดอ่ะสิบคำแล้วทุกคนสิบคำพื้นฐานได้กี่คำพิมพ์นิ้วมาสิบคำพื้นฐานเราได้ไปกี่คำพิมพ์นิ้วมา พิมพ์นิ้วมาสิอยากรู้เหลือเกินว่าสิบคำแรกได้ไปเท่าไหร่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สมัครเดี๋ยวนะเดี๋ยวเซแต่ขอเออจะได้เอาวางมือเออจะได้วางจะได้ไม่เมื่อยเมื่อกี้ต้องยกขึ้นอย่างนี้เนาะ เมื่อกี้สิบคำได้เท่าไหร่แล้ว ได้เท่าไหร่ สิบคำแรกได้เท่าไหร่จ๊ะสิบคำแรกได้เท่าไหร่ โอเคงกมันเข้าไปอย่างนี้เอออย่างนี้อย่างนี้โอเคอาจจะเห็นเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่าเซแต่ก็จะทำงานง่ายขึ้นนะคะให้น้องก้มอยู่แบบนี้ โอเค โอเคกันนะちょっと待ってโอเค โอเคอ่ะでもよく見えるじゃんก็ถือว่าเห็นนะ สิบคำได้เท่าไหร่แล้วพิมพ์มาพิมพ์มา เอาใหม่นะทวนทวนอีกครั้งหนึ่งこれそれあれどれどれくらいここそこあそこどこどこでทั้งหมดสิบคำมีใครได้เท่าไหร่บ้าง เงียบแสดงว่าหลับไปแล้ว寝ちゃってるの皆さん寝てるのหลับไปแล้วหรือไม่เป็นไรเซแต่คุยคนเดียวก็ได้ต่อไปสิบ สิบคำที่สองเซตที่สองนะคะโคจิระ โซจิระ อาจิระ โดจิระ โดจิ โดจิตัวโดจิตัวนี้มันจะออกแนวประมาณว่า เป็นภาษาพูดนะเป็นภาษาพูดนะโดจิโดจิ ต่อไป ちょっとちょっと少し少しよくよくあまりあまり全然全然ขอบคุณน้องเอ็นจังเอ็นจังอาริกาโตนี้ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะน้องเอ็นจัง ตัว N น่ะ ตัว N ภาษาญี่ปุ่น เวลาคนญี่ปุ่นออกเสียง เขาจะออกเสียงเป็น N เนี่ย N เนี่ย มีเสียงน้องนุด้วย ถ้าไม่มีเสียงน้องนุ เขาจะออกเสียงเป็น เอ็ง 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 นะ เพราะฉะนั้นถ้าน้องตัว N ตัวเดียวอ่ะ คนญี่ปุ่นจะมักมีแนวโน้มว่าจะออกเสียงว่า N เนี่ย N เนี่ย N จัง N จัง ประมาณนี้ เก๋ปะล่ะ เก๋นะ อ่ะ เซตที่สองได้เท่าไหร่ เมื่อกี้สิบคำ ยี่สิบคำ และได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ เพิ่งเข้ามาดูไม่มีพื้นฐานเลยค่ะ ตุ้มติ้มซัง ตุ้มติ้มซัง ถ้าไม่มีพื้นฐานนะคะ เน้นเลยเนาะ ถ้าใครที่ไม่มีพื้นฐานนะ เซแต่เพิ่งแชร์ไปว่าเมื่อวานก่อนเอง ห้ามละเลยเรื่องเสียงเด็ดขาดนะคะทุกคน ถ้าเกิดใครไม่มีพื้นฐานห้ามขี้เกียจไปฝึกออกเสียงนะ เพราะว่าสุดใดๆบนโลกใบนี้ที่เป็นภาษาต่างประเทศเราต้องออกเสียงเป็นนะคะ เราต้องออกเสียงเป็นเนาะ เพราะฉะนั้นห้ามละเลยเรื่องเสียงเด็ดขาด อ่ะ อันนี้ อันนี้ ครั้งที่แล้ว ทำความรู้จักธรรมชาติของเสียงในภาษาญี่ปุ่นให้ได้ก่อน สำหรับใครที่ไม่มีพื้นฐานเลยนะคะ ทำความรู้จักธรรมชาติของเสียงในภาษาญี่ปุ่น แล้วก็เวลาท่องเสียงเนี่ย ไม่ต้องรู้คำศัพท์ก็ได้ ท่อง ท่องกระบวนการออกเสียงมันก่อนว่ามันโปรเจกต์เสียงหรือสร้างเสียงยังไง เหมือนหรือต่างจากภาษาไทยอย่างไรนะ แล้วก็จำเป็นโรมันจินะ โรมันจิคืออะไร อ่ะ เดี๋ยวเซเตเปิดให้ดู โรมันจิคือสิ่งสิ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวขอขั้นนิดนึงนะทุกคน โรมันจิคือสิ่งสิ่งนี้ ทุกคนเห็นตารางนี้ไหม อันนี้ไอตัวนี้คือยึกยือคือภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม ซึ่งเรายังอ่านไม่ออกในช่วงแรกๆ แต่ให้เราท่องสิ่งสิ่งนี้ค่ะทุกคน นี่นี่ ที โอ ไม่ได้อ่านว่า to to มันคือภาษาอังกฤษเนาะ ที โอ อ่านว่า to ภาษาอังกฤษ แต่พอมันเป็นภาษาญี่ปุ่นปุ๊บ ญี่ปุ่นเขาแค่ยืมตัวอักษรภาษาอังกฤษมาเขียนคาราโอเกะนิดนึง ที โอ จะไม่อ่าน to นะ ต่อ O จะอ่านเป็นสระโอ เพราะฉะนั้น ที โอ จะกลายเป็นโตะทันที แบบนี้นะ เพราะฉะนั้นช่วงแรกๆสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะ ทวนอีกครั้งหนึ่งเนาะ มือใหม่หัดเรียน ทำความรู้จักธรรมชาติของเสียงในภาษาญี่ปุ่นซะก่อน หนึ่งถึงสาม เดือนแรกฝึกออกเสียงให้คล่อง แล้วก็จำโรมันจิคู่กัน จำโรมันจิคู่กันนะ อ่ะ อ่ะ ใครอยากแคปแคปตรงนี้ก็ได้ โดยเฉพาะใครที่เน้นสนทนานะ ยังไม่ต้องเรียนเขียนอ่านแม้แต่ตัวเดียวนะ หนึ่งถึงสาม เดือนแรกไม่ต้องเรียนเขียนอ่านแม้แต่ตัวเดียวนะ ให้ทำความรู้จักธรรมชาติของเสียงในภาษาญี่ปุ่น ควบคู่ไปกับโรมันจิ ก็คือใช้ภาษาอังกฤษในการถอดเสียงอะ เอา A ถึง Z มาเขียนแทนภาษาญี่ปุ่น เพราะเราจะไม่เรียนภาษาญี่ปุ่นไงเนาะปะ เราจะไม่เรียนตัวอักษรภาษาญี่ปุ่น ยังไม่เรียนใน หนึ่งถึงสาม เดือนแรก เพื่อให้เรามีกำลังใจเนาะ แล้วก็ฝึกสำนวนสำเร็จรูปพื้นฐาน บอกเล่าคำถาม คำศัพท์พื้นฐาน ไวยากรณ์พื้นฐาน อันนี้เก็บไว้ที่หลังนะ ไวยากรณ์เก็บไว้ที่หลังก็ได้ หนึ่งถึงสาม เดือนแรกอะ ทำสามเรื่องนี้ก็พอ หนึ่ง สอง สาม ก็พอ หนึ่งถึงสาม เดือนแรกทำข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ก็พอ อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งรีบร้อน